โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้ วันเป็นวันเสาร์นะ แล้วทีเนี้ยแจนเดลอ่ะเขาจะมีการการอัปเดต ซึ่ง มันจะเป็นตามที่เขาบอกคือเป็นแอดมินอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่มีเลย ซึ่งก็เดี๋ยวต้องมาดูเอานะครับสำหรับวันเสาร์นี้ว่า อืม มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็น อันนี้ก็คือมาอัด เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่าของรางวัลกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมนั้นนำพวกผล evo เอาไปใส่กันก่อน อืม มีแต่เมล็ด ถ้างั้นดูผล อืม มีแต่ ไอ วี ไม่มีเลย ถ้างั้นเราลองไปถามพ่อเรากันดูนะครับว่า เฮ้ย มีไหม ใช่ โห ดูจากท่าก็ต้องมีนั่นแหละนะ ปลูกเห็ดไปเยอะขนาดนี้ อ้าว ไงพ่อ มีไหม มีพวกผล evo ไหมครับ อืม หยิบมาขนาดนี้ก็น่าจะมี ขอได้ไหมครับ พ่อเราน่าจะถอนหัวใจอยู่นะทุกคน โอเค นี่ได้ละ อือฮึ ตอนนี้ก็เก็บรัวๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเอาไปใส่กันดู น่าจะได้ของรางวัลดีอยู่แหละ ไม่ไม่ มัน เมื่อกี้มันบอกว่าต้องส่งใหม่ รอก่อน โอเค ตอนนี้แบบมีเยอะมากเลยอะ นี่พ่อมีแบบเยอะมากเลยใช่ไหม อันเนี้ย
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
โดยถ้าถามว่าอันนี้คือพ่อใช้อะไรในการทำบ้าง ก็จะมีเป็นอะไรบ้างครับ
ใช้สว่าน
ใช้สว่านนะทุกคน
ไปก๊อปคิซุเนะแดง
ไปก๊อปคิซุเนะ แล้วก็ไงต่อครับ
แค่นั้นแหละก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคิซุเนะกับปลาปลาหมึก เรามีแค่นั้นนะมีแค่สองตัว
ครับ
รอบนึงมันก็จะได้ไม่เยอะหรอก อ่าสว่านพ่อก็เปิดไข่เอาเองไม่ได้ไปซื้ออะไรจากไหน เพราะเรามันสายฟรีเนาะ
ใช่
ก็ใช้ของที่มี
แล้วก็ตอนนี้คือบอกเลยว่า อืม ได้เยอะจุใจมากตอนเนี้ย
แต่พ่อว่ามันช้ามากเลย มันไม่มีแบบส่งได้เร็วกว่านี้นะ
ต้องต้องใช้ trading ticket เพราะว่ามัน trade ผลให้ได้ trading ticket อะพ่อ
มันก็จะได้ทีละสิบสองใช่ไหม
โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวขอเอารถแรกไปใส่ก่อนได้ไหมแล้วถอนหัวใจไประหว่างนั้นโอเคดังนั้นเดี๋ยวก็เอา รถเนี่ยไปใส่ด่วนจะได้เป็นอะไรอู้เต็มเต็มครับเต็ม ได้ Grandmaster อะกับ seed pack แพ็คได้กี่อันเนี่ยยี่สิบสี่แพ็คทุกคนมี exotic สี่ เดี๋ยวนะ normal seed อีกหก prime seed หนึ่ง แล้วก็ jungle egg นะคะ jungle egg เพิ่มมาสามเพราะว่าตอนแรกมีสี่เอาไปวางอีกสี่ แล้วก็เดี๋ยวใช้ trading ticket เนาะ ใช่ไหมครับ ไม่เยอะเลยจริงๆนะใช่ไหมไม่เยอะเลย เนาะ ระหว่างนี้ก็รอพ่อเรานั้นทำการเอาหัวใจออกก่อน
อ่ะเทรดมาก่อน
ให้กดตรงตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่อ่ะมันจะไม่มีหัวใจ อันไอ mimic มาแล้วทุกคน โอเคน่าจะตอน
ได้แค่นี้ใช่ไหม
เออน่าจะได้ทัน
มันได้สิบสองป่ะ
อืมสิบสอง มีสามแถว คูณสี่ แล้วก็ เรียบร้อยไป ปึ๊บแล้วก็เทรดอีกรอบนึง
แป๊บนะ
อ๋อลืมลืมเอาออกก่อนนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาลองรถนี้ไปใส่ดูสิบสองอัน
เอ้ยทำไมมันหายอะภูมิ
ก็อันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่มันติดหัวใจอยู่ไง พอมันไม่ติดแล้วมันก็จะหายไป
อืม
โอเค ก็น่าจะหมดแล้วใช่ไหมที่แบบล็อกหัวใจไว้โอเค งั้นระหว่างนี้ก็คือให้พ่อเราใส่ไป แล้วก็พอจะใส่อีกก็กดนี่ แบบปกติเลยก็ได้เพราะว่ามันหมดละ โดยอย่างที่เห็นนะทุกคนเออขั้นสามอ่ะของเห็ดเนี่ยจะเป็นระดับ ดี วาย ของบีทรูทเนี่ยจะเป็นระดับแรใช่ไหมครับ แล้วส่วนเออไอเจ้าเบอร์รี่ก็จะเป็นระดับ legend ส่วน ไอ
ระระดับ
pumpkin pumpkin ก็น่าจะเป็น mythical mythic อะ
สี่ระดับใช่ไหม
ใช่ น่าจะมีแค่นี้ แต่ถ้าเป็น ไอ วี ก็น่าจะเป็นอีกแบบนึง อาจจะเป็นพินมิติกเลยก็ได้นะ ตอนนี้เดี๋ยวลองนำของที่เราได้นะ เอามาใส่อีกรอบหนึ่งเลย Jungle Mythical Lollipop Exotic Gardener โอเค เทรดไปอีกรอบแล้วนะครับ แต่เหมือนพัมกินจะไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ได้ปลูก
ใช่
มันนาน
อยู่ส่วนนู้นน่ะยังไม่ได้ไม่มีเวลาใส่ ไม่ได้น้ำก็ขาดแคลน
แล้วนี่ไงพัมกิน ติดน้อยกว่าทุกอัน
แต่ยังทำยังไม่ได้เอาผลไม้ยัดให้มันใหญ่ไง
ใช่ แล้วก็ อีกอันนึงใช่ไหม กด Escape แล้วก็อีกรอบนึง อ่ะปึ๊บ แล้วก็เทกันเป็น หมดยังเนี่ย
ยัง
ยังยังเหลืออีกเยอะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดนะทุกคน แล้วก็รออีกรอบหนึ่งนะทุกคน ชุบ ที่เห็นแต่ละรอบก็มูลค่าประมาณ แปดร้อย เอ็ม นะทุกคน ที่เห็นนะมูลค่าพอใส่ไปครบสิบสองอัน ก็จะ แปดร้อย เอ็ม ถ้ามีเห็ดเยอะหน่อยก็ หนึ่งพัน น่าจะถึง เก้าร้อย เอ็ม โอเค ประมาณเนี้ย แปดร้อย เก้าร้อย แล้วก็กดอีกรอบนึงไปเลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวขอเอาล็อตนี้มาใส่ก่อน สามสิบหก อัน น่าจะแบบได้ปื้ดๆเลยอะทุกคน บักเอก Lollipop Gardener โอ้โห เต็ม เท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคน มาดูกันหน่อย สี่สิบสอง กับ สิบ อือหือ แล้วก็ หก normal pack นะทุกคน level up lollipop อะ สิบห้าแล้ว แกน แกน ห้าสิบสี่ นะทุกคน โอเค ถ้างั้นเทอีกรอบนึงเลย บักเอกอะ บักเอก ห้าสิบหก โอเค หนึ่งบีแล้วทุกคน
เอา ก๊อปสวนแกอ๋อพ่อลืมให้แกเอาสัตว์เลี้ยงออก
ฮะ ไม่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 
ไม่แกต้องเอาสัตว์เลี้ยงออกให้หมดเลย
อืมรู้รู้แต่หมายถึง มันมันมันไปเอาอันนี้แทน
ก็มันไปก๊อปตัวอื่นที่ไม่ใช่ อันนี้ไง
ไม่ตัวนี้วางได้เพราะว่ามัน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 ไม่มี skill นี่เจ้าแพ็กบีไม่มี skill แค่เพิ่มเก็บของ เพิ่มตลอดอะ ยังไม่หมดใช่ไหม
ยัง
เหลืออีกเยอะ
อาจจะอีกสักรอบ
อือฮึ โอเคแล้วก็ส่งเลย
อีกรอบ
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโกโก้
นะ
<laughs> โกโก้มาจากไหน
เออ
โบ
มันไปเอาของแกมาไง
อ๋อแต่ก็เอาเอาไปเอาไปหมดแล้ว
ก็เอาไปเอาไป
โกโก้กับ
มันไปเอาจากสวนแกมาไง
โกโก้กับโบนบอสซอม ห้าจุดสี่บีฮะ น่าจะมาจากโบนบอสซอมใช่ไหมใช่ไหมครับ ใช่
มันชอบค้างเนี่ย คือมันกดอันนั้นไม่ได้
อืมช่างมันเถอะ นี่กดตรงนี้
ของตัวเนี้ย เอาอาจจะได้แค่รอบเดียว มีมี
เพราะว่ามันมีแค่สองตัว โอเคก็ส่งไปนะครับทุกคน อาจจะมีบนบะซ่อมหนึ่งลูกนะเพราะว่าเห็นว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันไปขโมยกัน
ตัวนี้มันจะแหลกนะ ไม่ไปเลยวะ ลุกด้วย
ห้า บี โอ้บนรถส้ม ห้า บี
มันมีแค่นี้เหรอ กดตรงไหนนะ
กดรูปกระเป๋าด้านบนครับ
หรือว่าอ๋อพ่อหน้าล็อกหัวใจไว้
ลอง ดูอีกทีหนึ่ง ดังนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเรานั้นขอ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู Jungle Egg นะ Jungle Egg สิบเก้าใบละ ในวัน evo all มาครับรอบนี้ดู Jungle Egg ยี่สิบสามใบ เพิ่มมาสี่ใบนะ บักเอกอะ หกสิบหกใบ แพ็กอะ ห้าสิบเอ็ดกับสิบสามแล้วก็หกโอเค level up อ่ะ เอ้ย level โรดป๊อปยี่สิบสองอันนะทุกคน แกนนะแกน ห้าสิบเจ็ด น่ามีแค่นี้กับ mythical egg mythical แปดสิบเจ็ดใบ เปิดอีกน่าจะได้ red frog อะ
มันไม่กดใช้ได้เครื่องมันอืดมันแบบ
ถ้างั้นประมาณนี้ก่อนก็ได้นะทุกคน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของ Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะทุกคน